แม็คโครอันดับหนึ่งตลาดค้าส่งออฟไลน์ในวันนี้ลงมาเล่นในตลาดออนไลน์บ้างแล้วค่ะ เปิดตัวแอปพลิเคชันใหม่นั่นคือ makro PRO สู่การเป็นตลาดออนไลน์อันดับหนึ่งอีกเช่นกันนะคะ ด้วยสินค้าที่มีมากกว่า 50,000 รายการ วันนี้น่าสนใจมากๆค่ะ ติดตามชมกันได้เลยค่ะ
ผมแม็กนะครับ เป็นผู้บริหารสายดิจิทัลของ แม็คโคร ครับผม ต้องบอกว่า makro PRO ของเรานะครับ ไม่ได้เป็นแค่ออนไลน์แอปพลิเคชัน แต่เราต้องการที่จะสร้าง seamless omni-channel experience ให้กับลูกค้านะครับ โดยการที่เรามีฐานที่แข็งแกร่งอยู่แล้วเนี่ยคือ Makro Ecosystem ของเรา ซึ่งตรงนี้จะประกอบไปด้วยการนำ Data นะครับมา personalize แล้วก็ทำให้ตอบโจทย์ผู้ใช้งานได้มากขึ้นครับ ตัวแพลตฟอร์มของเรานะครับคือเป็นเปิดโอกาสนะครับ เปิดพื้นที่การขายให้กับผู้ประกอบการนะครับ หรือว่า SME เนี่ยสามารถที่จะเข้ามาพบปะกับลูกค้านะครับ หรือว่านำสินค้าเนี่ยขึ้นมาขาย แล้วก็เป็นการเพิ่มช่องทางให้ด้วยครับ คืออย่างในปีนี้นะครับเราตั้งเป้าที่จะส่งสินค้าให้ถึงมือลูกค้าภายใน 24 ชั่วโมงครับผม โดยลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกได้เลยว่าจะรับสินค้าในตอนเช้า ตอนบ่าย หรือว่าตอนเย็นนะครับ ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า
makro PRO ค่ะ คุณผู้ชมไม่ได้เป็นแค่แอปพลิเคชันเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ยังเป็นแอปพลิเคชันแห่งโอกาส ที่เปิดโอกาสให้ SME เข้ามามีส่วนร่วมได้ในการขายด้วยค่ะ ในส่วนของตัวลูกค้าเองนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกเวลาจัดส่งได้ ไม่ว่าจะเป็นเช้าเที่ยงเย็น และจะได้รับสินค้าภายใน 24 ชั่วโมงนะคะ สามารถเลือกสินค้าเนี่ยกว่า 50,000 รายการเลยนี่คุณผู้ชม โอ้โห มากมายเลยนะคะ สามารถที่จะดาวน์โหลดกันได้เลยนะ ตอนนี้เลยก็ได้เลยนะคะ และนี่ก็คือสิ่งที่น่าสนใจที่ Marketeer มอบให้กับคุณผู้ชมในวันนี้ ในครั้งหน้าเราจะพาทุกคนไปพูดคุยกับใคร หรือสร้างแรงบันดาลใจกันที่ใดอีก อย่าลืมติดตามพวกเรา MarketeerTV ค่ะ